ได้ครับได้ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับอีกรอบ
ไม่ใช่เขารออยู่ไงพี่จัดให้แล้วเอาเลยค่ะถามเลย
ยังไงครับ
เป็นไงบ้างกับการมารับรางวัลอันเดี๋ยวผู้พิทักษ์ไม่สบายเหรอลูก
ครับผม ฮะอะไรครับ
ไม่สบายเหรอ
นิดหน่อยครับผม
นี่เหรอว่าแล้ว
ฝุ่นเยอะช่วงนี้
ใช่ใช่
อ่ะ วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างกับการรับรางวัลเวทีวันนี้
โอ้จริงแล้วก็อย่างที่บอกครับรู้สึกเป็นเกียรติมากก็คือผมมาเป็นคนที่ชอบแบบว่าประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปหลายครั้งแล้วก็ได้เจอแฟนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเรื่องอากาศเราก็ชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วครับผมแล้ววันนี้อย่างที่เรามีโอกาสได้มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะร่วมสัมพันธไมตรีด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
เหมือนเราก็เป็นตัวแทนศิลปินไทยที่เป็นเหมือนช่วยสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มัน fulfill ไหม
อะไรนะครับ
มัน fulfill ไหมกับการทำงานตรงนี้เหมือนว่ามัน success
มัน
ในระดับหนึ่งแล้ว
มัน fulfill เพราะว่าด้วยความที่ญี่ปุ่นจริงๆแล้วเป็นประเทศแรกในชีวิตที่ผมได้มีโอกาสไปด้วยเมื่อปีก่อนเนาะก็จริงๆแล้วเราได้เจออะไรหลายๆอย่างเลยที่แบบว่าแตกต่างจากแบบว่า หมายถึงที่เราเจออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องแบบแฟนคลับเองก็ตามครับผมแต่ว่ายังไงทุกคนก็ให้การต้อนรับน่ารักมากๆเลยครับ
อ่ะภูวินเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมก็ไม่เคยคิดว่าเราสองคนจะมี ผลกระทบกับ <laughs> ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันขนาดนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติกันมากๆเลยครับผมก็แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปไม่ใช่แค่พวกเรา แต่ว่าทั้งทุกคนด้วยก็จะช่วยเสริมแล้วก็สานต่อตรงนี้ด้วยครับผม
อืม
นอกจากแฟนมีตแล้วปีนี้ก็มีอีกหลายงานครับผมของ
ใช่ครับใช่
ทั้ง GMMTV เองแล้วก็ที่เป็นกลุ่มและของเราสองคนนะครับผมก็
ครับผมใช่
จะเป็นอะไรยังไงก็ต้องขอให้ฝากติดตามนะครับผมเพราะว่าอันนี้ยังพูดไม่ได้จริงๆ
ครับผม
จริงๆก็ทำ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่ไม่ติดตามก็คือ Happy Weekend ครับผมสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่พวกเรา10คู่เนาะ
10 คู่ 20 คน
10 คู่20คนนะผมที่กำลังจะไปเขาเรียกว่าอะไรอะใช่ไปญี่ปุ่นด้วยกันครับผม
ประเทศญี่ปุ่น
กับความนิยมของนักแสดงในค่าย
ครับ
GMMTV กับทางญี่ปุ่นนี่คือแบบเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสนุกดีนะผมเหมือนกับว่าเราไปกี่ครั้งเรามีเพื่อนไปด้วยเยอะๆ
อือฮึ
เราเหมือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้ทำแบบว่าร้องเพลงด้วยกันได้เต้นด้วยกันก็ happy ครับผม
และนอกจากเราสองคนจะ happy แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งแฟนคลับอะไรนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งแฟนคลับที่อยู่ที่ทางญี่ปุ่นด้วยเพราะว่าก็จะได้มีโอกาสนอกจากพบเจอ เราสองคนที่เป็นคู่ๆกันแล้วก็สามารถพบเจอได้ทั้งหมดเลยครับผม
Yes อ๋อครับ ครับผมก็วันเกิดครับผมก็นะครับขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกๆคนนะครับผมจากแฟนคลับหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับก็เป็นอายุ23แล้ว
ครับ
ก็รู้สึกว่าเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ก็ยังมีแรงเยอะอยู่ครับ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่มาอวยพรวันเกิด
คุณข้างให้ของขวัญอะไร
ครับผม กำลังมาครับขออุบไว้ก่อน
กำลังมา
กำลังมาครับผมพอดีคุยกันไว้แล้วฮะ
พอดีของมัน
เออ
ไอ้นี่นิดหน่อย
ต้องใช้เวลานิดนึง
ของมันใช้เวลานิดนึงใช่ ไอ้นะครับผม ไม่บอกครับผมแต่ว่ามันใช้เวลามานิดหน่อยครับผมก็เลยยังไม่ได้
อืม
ทำไมเรารู้ไงเรารู้ใจเขาเหรอว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยถึงต้องสั่งให้เขา
ให้ครับ ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าอันนี้เขาจะชอบแน่นอนครับผมแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าแฟนคลับก็น่าจะว้าวกับอันนี้เหมือนกัน
น่าจะว้าวเหมือนกัน
<laughs>
โอเคนะ
ปอนลุ้นไหมลุ้นไหมอยากรู้ไหมอยากว่าเป็นอะไรหรือพอเดาได้แล้ว
จริงๆแล้วผมก็ลุ้นแหละครับแต่จริงๆผมก็มีแอบบอกไว้แล้วบ้างว่าเอออยากได้อะไรเพราะเขาก็มีแอบมาถามอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าถ้าได้ในสิ่งที่เราบอกไปอ่ะเออเราก็ดีใจเอา happy happy
เซอร์ไพรส์กว่านั้นเยอะ
สมัยกว่านั้นเยอะด้วยโอ้โห ชอบเลยครับการเซอร์ไพรส์เนี่ย
โอเค เฮ้ยพอแล้ว
ของ <laughs> ของที่ลืมไปที่ Impact ครับผมก็เพิ่งได้คืนเมื่อประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงที่แล้วครับผมก็
ยังโชคดี
เรื่องเกิดจากว่าไปดูคอนเสิร์ต Tattoo Color ครับผมแล้วคอนเสิร์ตพี่แกเขามันมากครับยาวไป4ชั่วโมงครึ่งเลยครับผมจนลืมว่าเราวางกระเป๋าไว้ในงานคอนเสิร์ตแล้วเราได้ออกมาจากงานแล้ว แล้วก็โชคดีที่บังเอิญเรากินข้าวต้มแถวนั้นพอดี ก็เลยตอนประมาณตี 1มั้งครับผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าอ๋อเราลืมกระเป๋าไว้ที่นั่นก็เลย ขับกลับไป Impact ครับผมก็ ไปทำให้ทั้งพี่ๆ Impact แล้วก็พี่ๆ Small Room เขาวุ่นวายกันไปหมดเลย ก็ก่อนจะได้กลับจากที่นั่นก็ตี 3ครับผม แล้วก็พวกพี่ๆเขาก็ใจดีมากๆเลย ก็ช่วยกันหาจนเจอครับผมก็ติดทุนคุณทั้ง Impact และทั้งพี่ Small Room ด้วยนะครับผมก็เพราะว่าของในนั้นสำคัญมากๆ แล้วก็มีทั้งพาสปอร์ตอยู่ในนั้นด้วย
พี่ไปแจ้ง
ก็ถ้าหายก็
เหนื่อยนะ
ตารางงานก็เลยในระนาดเหมือนกัน
ตารางงาน
เพราะว่า
เลย
งานเดี๋ยวก็เราก็จะไปกันไม่ได้ครับผมก็ขอบคุณทางพี่ๆมากๆนะครับ
ครับผม
ได้ค่ะ โอเคไหมคะ
ครับผม
รูปงานครับ